สวัสดีครับชาว FPSThailand แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกท่านครับแม่ห่างหายกันไปนานวันนี้เห็นไอเทมใหม่ เห็นแล้วหงี่เลยฮะ ใช้งานนี่ครับ เสี่ยงโชคตุลาคมมันได้ไทยเลเจนด์ด้วย 1 ชิ้น นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นแบบไอ้ท็อปไอ้08 EU ก็1คือ1ชื่อเลยนะฮะ อันอื่นก็ เฉยๆ <laughs> อันอื่นก็เฉยๆ นี่ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ30 ชิ้น ปากเขาให้ ตังนี่เหลือไว้ทำไม เหลือไว้แล้วกัน อ่ะ 30 ชิ้นแล้วกัน เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีอะไรโผล่มาไหมนะฮะ บิเกิลก็ขี้อยู่ตรงนี้ คุยใหญ่เลย นะ โอเค top 100นะฮะ EU แจทอง ได้อันเดียวนะ top 210 U 14 top 200 WC นะฮะ WC top 200 top 200 WC แจทอง top 200 U นะฮะ 10 U 700,000 EP แจทอง top 200แจทอง 3 ล้าน 700,000 top 200 3 ล้าน แจทอง 3 ล้าน 3 ล้านน่าจะมา3ใบแล้ว9 ล้านละอ่ะ โดยประมาณแล้วมี 700,000 อีกก็เป็น10 ล้านละ ตังนะ แจทองมารัวเลยเว้ย <coughs> top 200 WC แจทอง 3 ล้าน top 100 8 EU top 200เกินบิเกิน เกิน สวัสดีโลกนี่เผื่อจะได้การ์ดดีๆสวัสดีกล้องหน่อยเผื่อจะได้การ์ดดีๆฮู้ฮู้ <laughs> เอาหมดแล้วเหรอ เจ๊งเลยครับไม่เจ๊งนะอาร์ต800กว่าบาทเนี่ย ถ้าได้3 5 15 15 ล้านบวก
พี่ต้องได้
ได้16ล้านละตอนนี้
พี่ต้องได้เกิน50 ล้านอะ
ต้องเกิน50ล้าน
คือคำว่าจุดคุ้มมันสูงขึ้นเพราะว่าไอ้30 ล้านนะ
โอ้อ๋อโอเคตอนนี้ประมาณ16ล้าน เปิดการ์ดก่อน ทีมเต็ม ตายแล้ว เดี๋ยวดูทีมก่อนครับ อันนี้เป็น ID อีก ID พี่แว่น อ๋อ ไปอันนี้ได้แลกเปลี่ยนได้ <coughs> เลเวล 1พี่เกิลเล่นถุงอยู่ <laughs> ต้องได้มากกว่า50ล้านนะคีรอสลั่นมาละนะฮะ แล้วกูจะทำยังไงเนี่ย โอเค item กดการ์ดก่อนนะเอาเฉพาะการ์ดที่เกี่ยวข้องนะ การ์ดที่เกี่ยวข้องกับพี่แว่นในวันนี้ก็มีนี่ฮะ ไม่ใช่ <laughs> นี่ฮะ เปิดเลยไม่ต้องสลับละ300,000เราไม่นับนะ 70,000 นี่ยิ่งไม่นับเลย 60,000 นี่ก็ไม่นับ6ล้านไมคอน มา ไมคอนมาว่ะ6ล้าน เมื่อกี้เท่าไหร่17ล้านบวก6ล้าน23ล้านละอะนับแต่ตัวโตๆนะ23ล้าน คือแพ็คเนี้ยถ้าไม่ได้ไอ้ไทยเลเจนด์น่ะ ก็จบเหมือนกันนะ 40,000 โอ้โห โอ้โห 20,000 พังพินาศการอันนี้อ่ะ08 top 100ตอนเล่นมาคือจบนะ1,200,000 1,800,000 6ล้าน เดี๋ยวนะเฮ้ย top 100หรือว่าเปิดหรือมันแพงอยู่หรอวะ1,200,000 1,800,000ตีไปเป็น3ล้าน นะฮะ เมื่อกี้23ล้านใช่ป่ะเป็น26ล้านบวกอีก6ล้าน เป็น32ล้าน โดยประมาณนะ หมดแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะมีแจทองอีก ไม่ใช่แจทองอันนี้นี่มันต้องแจทอง08นะ แจทอง08นี่เดี๋ยวพี่แว่นซื้อกุญแจอีก7อันนะฮะ ซื้อกุญแจอีก7อันแป๊บหนึ่ง แจทอง 08E นี่ฮะอีก7อันก็ซื้อสัก10ละกันครับเผื่อไว้ อ่ะ <coughs> ได้ 08E บวก5นี่ คุ้มเลยนะคีรอดต้องเปิดอะไรอ่ะตอนเลสใช่ไหม 2,000 กว่า M นะ
ใช่
โอ้โห เฮ้ยได้มีลุ้น top 50กับ top 100อีกว่ะ32 ล้านเมื่อกี้250,000นี่พี่แว่นตีราคาไว้คร่าวๆนะฮะ ว่าช่วงนี้มันมีแพ็คใช่มันมีแพ็คไอ้ 30M กี่บาทนะอาร์ต800หรือว่าอะไร
470 บาทได้เลยประมาณ
470อ๋อ
มันเลยอย่างนั้นแหละ
แต่ที่จริงอยากได้อะไรก็ควรซื้อแบบ มันมีแพ็คตังนี่แหละมันเลยแบบ
เปิดแล้วไม่ค่อยคุ้มนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนุกอะเวลาเปิดกล่อง
ดู <laughs> เพราะว่ามันมีแพ็คตังใช่ไหม
อืม
มีแพ็คตังมันมาขั้นนะมันทำให้ความรู้สึกแบบ feeling แบบไม่ค่อยได้ลุ้นอ่ะแล้วมันเอาไปเปรียบเทียบไงว่าแบบเฮ้ย เย็ดแม่ต้องเปิดได้แค่นี้ว่ะ ถึงจะคุ้มอ่ะอย่างนี้คีคีรอสมันก็ลั่นมาก่อนที่พี่แว่นจะเปิดอีก ต้องได้เท่านี้นะถึงจะคุ้ม
อืม
อ่ะ เมื่อกี้32 ล้านเลยครับป่ะ เปิดครับ ได้อีก6 ล้านครับเจฟฟาเบกัสคนเดิม เป็น38 ล้าน <coughs> top 50มา เปิด12 ล้านครับเดลซี่ อ่ะ38 ล้านบวก 12.6 ล้านไอ้เหี้ย50 ล้านพอดี
อืม
เฮ้ยทำไมมันเป๊ะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่แต่ที่จริงอ่ะได้น้อยกว่า50 ล้านอยู่แล้วเพราะว่า เงินสดมันได้แค่ ประมาณ 16-17 ล้านใช่ป่ะมันไม่หักภาษีแต่อีตัวนักเตะเนี่ยแม่งหักภาษียับ นะ โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับแพ็คที่มีชื่อว่าแพ็ค Lucky ตุลามั้งนะฮะดูก่อนดิ Lucky ตุลาที่ได้ไทยเลเจนด์ฮะก็ใครได้ก็ เดี๋ยวก่อนนะนี่ฮะใครได้ไทยเลเจนด์ก็ขอยินดีแสดงความยินดีด้วยฮะแต่ไม่ใช่กูนะขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ